ฉลามบุก พี่น้องของผมแหละ
ตอนนี้กำลังตกลงกันนะคะว่าใครจะไป วิดีโอ <laughs> ไม่เป็นไร ไหนวะ
เอาไปแพร่ไหนนี่
มันจะต่อกันไง จากอันใดหัวอันใดหาง
นางน้ำ
ดีก้อนนี่ล่ะมันมีหมองให้จับ
มันต้องนั่งคนละอัน
แล้วแต่
ฮะ
มันมีหมองจับอยู่นี่เสือกก็มีนี่
วิดีโอ
นิ่งก็ได้ เอา วิดีโอ ตอนนี้กำลังจะออกเรือแล้วนะคะ แพเปียก เปียกตั้งแต่ยังไม่ออก
อ๋อไปด้วยกันอ๋อผูกไปด้วย
มันผูก ถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อแล้วมันเป็นหาง
อ๋อ นั่นเป็นหาง หันหัวไม่เด้อ โอ้ เย็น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  ไปช้าๆนะคะ เดี๋ยว กดก่อน บ๊ายบาย เย็นใครไม่มาเสียใจด้วยนะคะ
ตอนนี้หน้าจมแล้วนะครับหน้าจม
จับเชือกเด้อ
วิดีโอ ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว แพของเราก็กำลังอ้อมมาเรื่อยๆ
กำลังซิ่งกำลังซิ่ง
ดำน้ำดำน้ำดำน้ำ
ยังอยู่
ซิ่งมากซิ่งมากอ๋อ
ใต้น้ำ ไม่ตกไม่ตก คนเดียวห้องมันตกเป็นวะ มันใหญ่ห้องตก ยังไม่ตก
ชีวิตตากล้องนะครับดูชีวิตตากล้อง
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก ไม่เปียกไม่เปียก
ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ได้
ก็ได้โอกาสดีที่มา กาญจนาก็มากาญจนะ กาญจนทิพย์นะครับ วันนี้ก็คือมาที่กาญจนบุรีนะครับ ชื่อมีเกี่ยวข้องอะไรกับจังหวัดไหมครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวเป็นการสอดคล้องกันโดยบังเอิญแล้วก็มารวมกันตรงนี้นะครับ ก็ มากันครอบครัวใหญ่วันนี้แค่ห้องเดียว นะครับ แค่ห้องเดียวก็มีลูกหลานติดตามมาด้วยนะครับ ก็มีผู้ติดตามด้วยมีลุงวิทย์ดีใจนะที่ลุงวิทย์มาด้วยก็มาด้วย นะครับก็ เป็นการที่ เราจะได้มารำลึก ภาพความประทับใจด้วยกันนะครับ ก็มีช่างตากล้องมาด้วยนะครับ มีพ่อเน่มาด้วยนะ มีคุณครูเสน่ห์มาด้วย ดูแลตลอดไปด้วยกันตลอดไปไหนไม่เคยขาดนะครับ ไม่เคยขาดเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะให้ร้องเพลงก่อนส่วนการกล่าวอะไรก็ค่อยว่ากัน นะ
สวดเร็ว
ตรงกลางตรงกลาง
เอายิ้มใช่ไหมบอก ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะ นอกจากขอบคุณถ้าไปเที่ยวทริปต่อไปก็จะไปด้วย ไม่ให้ไปก็จะไป
นี่ อ่า
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกอย่าง
ชวน
นะคะ เป็นคนพูดน้อยแต่ด่ามากนะคะ
นี่แล้ว
ไม่ช่วยหรอกดาหอดเน่น
นี่แหละมองเจ็บว่าสั่นไอ้หมู
ยังอ่ะ
เดี๋ยวเป็นคนภาคไปไหนมาไหน
ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องเรือ ไหว้พระนะคะ แล้วก็ไปถ้ำ นะคะอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์บรรยากาศดีค่ะ สวยเย็นเย็นเย็น เอาไว้ก่อนเลย
สุดท้ายแล้วเขาเรียกว่าอะไรหลักสูตรสุดท้ายแล้ว
ไม่มีปัญหา หลักสูตรสุดท้ายสู้ๆค่ะ
อืมไม่มีปัญหา
จ้า ถ้าลาบแบบนี้ไม่มีกันไปเรื่อยๆอย่าซีเรียส
ย่างคุย
ถ้าลาบแบบนี้ไม่มี
ถนนหลักไหม ถ้าติดถนนหลักก็แพงนิด ถ้า ไม่ติดก็ ถูกลงหน่อย แต่ถ้าเป็นที่ดิน
อันนี้อยู่ในถ้ำนะครับ ปากถ้ำ
ไม่ได้เห็นกล่อง คือก่อนน้องบ้านเลย
โอ้
จะได้ เฮงเฮงรวย
สาธุ รัดเยอะอยู่ต้น
ใครจะเป็นคนถูกเนาะงวดนี้
545นะคะ545สวยนะคะ
ไปเดินไปก่อนเลย เราไม่อยากเห็นภาพเจ้าภาพ ประสบอุบัติเหตุ ตก ขากลับนี้
ขากลับง่ายๆอยู่
ที่ตอน เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว
นี่กำลังจะกลับแล้วนะครับ
โอ้ยอยากอาบน้ำนี่ค่ะ วิว ทิวทัศน์ของ เขื่อน หลังจากที่เราไปนมัสการพระที่ถ้ำ วัดถ้ำพุกุ้ง ทำอะไรก่อน วัดถ้ำพุกุ้งถ้ำพุกุ้ง มีการฟัง มีการฟังกันเกิดขึ้นแล้วการฟังกันเกิดขึ้น โอ้ ไอ้ก็ อันนี้อะไร